เรียบร้อย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม ZACKCS นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ เล่นโหมด สี่ วี สี่ ธรรมดานะครับ มาแล้วครับ เกมแรกนะครับ ผมจะเล่นเป็น เอ็ม ห้าร้อย นะครับ <coughs> เปิดเกมมานี่ก็คือ map ใหม่ของเรา map ที่เขาปรับแพทแพทใหม่นะครับ ปรับแพทปรับ patch ใหม่นะครับ มา โอ้ยผมดาวครับตาจังหวะนี้ยังไง เอาแล้ว ชุบหน่อยครับ ผมดาวแล้วครับ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ไหนไม่รู้นะครับ อ๋อ เพื่อนเพื่อนเราเจอแล้วครับ อยู่ไหน เรียบร้อยครับ ตาแรกก็ชนะไปแบบสวยๆนะครับ ตาที่สองนะครับ เกมสองเราจะทำยังไง มีปืนอยู่ประมาณนี้นะครับ มาละ ผมจะใช้เป็นปืน เอ็ม พี ห้า นะครับ มาเลย เอ็ม พี ห้า ครับ มาแล้วครับ เกมนี้ยังไง เจอคนไหมผมจะเดาไหม ไม่มีคนนะครับข้างหน้าจังเลย แตกสองนะครับ หัวแตกไปสองตัวนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บสี่ครับ มาครับ ตาที่สอง ตาที่สามของเรานะครับ มีคนเล่น เอ ดับเบิลยู อยู่บนบ้าน ยักหัวไปครับ หัวแตกหนึ่งครับ หัวแตกสองครับ หัวแตกสาม เก็บไปสามตัวนะครับตอนนี้ <coughs> ตาสุดท้ายนะครับ ผมจะสู้ได้ไหม ดูเลย มาครับ ถ้าตอนนี้ผมสู้ได้ก็คือแบบ ชนะ สี่ศูนย์ นะครับ มาแล้วครับ ผมใช้เป็นปืน เอ เอ็น นะครับ ปืนไฟอ่ะ มันลากหัวง่ายนะครับ อยู่ไหนอ่ะ อีกสามตัวมันหายไปไหน มันน่าอยู่ด้วยกันนะ มัน นานว่าแล้วมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ยกหัวหัวแตกไปเลยครับ มีตัวเดียวครับ ผมจะเอากันดันไปหาเลยนะครับ หัวแตกครับ เออตัวแตกครับ ตอนนี้เราก็ชนะไปแล้วนะครับ ถ้าชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมนะ